รู้จักคำนำเรื่อง ตี ชี้ สู้ เขี่ย มีด ฉีด บีบ ดื่ม โยน ห่วง ขวด มะนาว นกกระจอก นักวิทยาศาสตร์ รุงกินน้ำ จ้า เบื่อ แผด ฝอย ฝน เติม กลาย เกลือ เปลี่ยน ผลัด เปรี้ยว เหยาะ เฉพาะ นักคิด วางแผน แสงแดด นอกชาน ยืนยัน น้ำเชื่อม หัวใจ กระทบ กรีดกราด กลางแจ้ง พรมผ้า ครู่เดียว นิดหน่อย นัดหมาย ละอองน้ำ อธิบาย ปฏิเสธ การทดลอง สมองใส ความภูมิใจ โทรทัศน์ ดวงอาทิตย์